สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่า โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 17 มกรา 67 ครับผม โค้งสุดท้ายแม่ฮันนี่ครับ หลายคนก็ตั้งตารอเนาะ ว่าบ่าวหน่องจะมาจับลูกปิงปองแม่มื้อใด จะมาจุดธูปแม่มื้อใด มื้อนี้บ่าวหน่องมาแล้วครับ โค้งสุดท้ายเฮามาลุ้นโชคไปนำกัน บ่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือจะเป็นเลขปิงปองนะครับเนาะ ขอแม่งวดนี้ขอตรงๆ บ่ว่าเลขธูปบ่ว่าเลขปิงปอง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองครับ สองลูก ก่อนจะไปลุ้นเลขธูปเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกครับ มาลุ้น บ่าวหน่องจะขอเป็นเลขล่าง ขอแม่เป็นเลขล่างครับ เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับ แม่ บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับแม่ เอฟซีขอมา รอเลขฮันนี่แม่ เอ้ย เลขแม่ฮันนี่ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองเด้อแม่ ขอเป็นเลขล่างเด้อ เลขปิงปอง ขอเป็นเลขล่าง เน้นเลขล่างเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับ นะครับ ลูกปิงปองสองลูกนี่ ขอเป็นเลขล่าง เน้นเลขล่างเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ ขอล่างออกล่าง ขอบนออกบน คือแม่เคยให้นั่นละ ลูกแรก ก็เป็นเลขดังเลยล่ะครับ หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 หมายเลข 7 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นลูกที่สองครับ ถ้าออกมา ลูกที่สองเป็นเลข 9 นี่บ่แน่นะครับ หรือเป็นเลข 5 ก็ได้ เป็นเลข 1 ก็ได้เนาะ มาลุ้นกัน 7 5 กับ 1 สิตรงบ่ เพราะว่าเลขบ่าวหน่องมัก <laughs> แต่ว่าแม่เพิ่นสิให้ ขอแม่เลขล่างเนาะ ขอแม่เลขล่าง ขอเลขล่างตรงๆนะแม่ ลูกที่สอง เอาละ เลขนี้ก็งามครับ บ่เห็นออกนานละเลขตัวนี้ หมายเลข 3 ครับ 73 73 ครับ บ่แน่เด้ แม่อาจสิว่าหนีเลขดังก็ได้เนาะ เลขดังก็บ่แน่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปอีกเทื่อหนึ่ง งวดวันที่ 17 มกรา 67 ครับ 73 ครับ ลูกปิงปอง โค้งสุดท้ายครับ แม่ครับ เลขธูปดอกนี้ที่บ่าวหน่องจะจุดขอแม่ งวดวันที่ 17 มกรา 67 เลขธูปขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกรา 67 เด้อแม่ เลขปิงปองขอเป็นเลขล่าง 73 ขอเป็นเลขล่าง 73 เลขธูปขอเป็นเลขบนเด้อแม่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน หลายคนศรัทธาแม่ ก็อยากให้แม่ได้รับโชค ก็อยากให้แม่ให้โชคลูกหลานเนาะแม่เนาะ ขอตรงๆ คืองวดที่เคยผ่านมาเด้อแม่เด้อ ว่าได้ปลดหนี้ปลดสิน สาธุ สาธุ ขอเลขธูปนี่มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกรา 67 งวดแรกของปีเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปอง 73 ครับ 73 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 17 มกรา 67 ครับผม เลขธูปตัวแรก เลขธูปตัวแรก เป็นแนวนี้เนาะวันนี้ สิแปลเป็นหยังดี เป็นคือเลข 2 นี่แหละ แต่ว่าเลข 2 หัวขาดเนาะครับเนาะ เลข 2 หัวขาด แต่ว่าเบิ่งสิคือเป็นเลข 4 ไทยเนาะ เบิ่งแนวนี้คือเป็นเลข 4 ไทยดีเนาะ นี่ครับ เลข 2 เลข 2 หัวขาดครับ แต่ว่าเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นเลข 4 ไทยเลย 2 กับ 4 มันตัวเดียวกันบ่เหรอ บ่แม่นเลยเนาะ แต่ก็บ่แน่เด้เนาะครับเนาะ
ให้เพิ่นแปลเอา
เอาจั่งซี้ละกัน ตัวแรก ลองแปลเบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าเบิ่งเค้าโครงแล้วมันเป็นเลข 2 หัวขาด แต่ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด ก็ลองแปลเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองเบิ่งครับ อ้าว งวดนี้ เลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 สิเป็นตัวใด ลองพิจารณาครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขปิงปอง 73 ครับ เม็ดเดียว ขอเลขล่างแม่ เม็ดเดียว 73 เดี๋ยวไปรอเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม สาธุ สาธุ แม่ฮันนี่มอบโชคแล้วครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 ครับ 24 แต่ว่าเบิ่งแนวนี้เบิ่งคือ 44 แฮงเลย เบิ่งคือ 44 แฮง เลขงามครับ 24 ครับ 24 เลขปิงปอง 3 เอ้ย 73 ลองพิจารณามันครับเด้อ 73 78 หรือสิเป็น 18 ก็ได้ ลองแปลเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะแปลเลขลงให้เบิ่งนะครับเนาะ อ้อยจะเป็นแนวทางไว้ จะเป็นทางเลือก สาธุ สาธุ เลขธูปตัวแรก เอ้ย ตัวที่สอง หมายเลข 4 ครับ 24 24 สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน โค้งสุดท้ายแม่ฮันนี่ครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามไปนำกันครับ เลขปิงปองเน้นล่าง ขอแม่ล่าง 73 ครับผม สาธุ สาธุ เบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ ตัวสุดท้าย เลขธูปตัวที่สาม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ แต่ก็เห็นเค้าโครงแล้วล่ะว่าเป็นเลขหยังเนาะ บ่แน่นะครับ งวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้ หยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม สาธุ สาธุ 112 ก็งามเด้ บ่าวหน่องว่าเนาะ เลขธูปตัวที่สาม หมายเลข 1 ครับ 241 ถ้าแนมในสีเบิ่งคือ 4 ไทย สิเป็น 441 ก็ได้นะครับเนาะ เป็น 441 ก็ได้นะครับเนาะ เลขออกแปลกๆ บ่แน่ได้ งวดที่แล้วออก 544 งวดนี้เป็น 441 ก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 73 73 78 ได้เบิดนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สาม หมายเลข 1 ครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา ดูช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนครับ โค้งสุดท้ายแม่ฮันนี่ครับ งวดแรกของปี งวดแรกของปีเนาะ สรุปตัวเลขครับ 241 หรือ 247 ก็ได้ 241 หรือ 247 441 หรือ 447 ก็ได้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขไว้ให้เป็นทางเลือกเนาะครับเนาะ มักตัวใดก็ซื้อเอาครับ หรือมักทั้งเบิดที่บ่าวหน่องแปลให้ก็จัดได้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ขอเลขล่างแม่ 73 ขอเลขบนแม่ แม่ก็ให้เลขธูป 241 247 441 หรือ 447 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลาน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ปีใหม่นี้ก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อแม่เด้อ บ่าวหน่องก็มาขอแม่งวดแรกของปี 67 ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ให้มีกินมีใช้บ่ขาดมือ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ